や、ゆ、よ。
ไม่ใช่นะคะ กับวรรคนี้นะคะ ก็เราก็มาพบกันเหมือนเดิมนะคะ กับอักษรひらがなวรรคยะนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นวรรครองสุดท้ายและท้ายสุดนะคะ ซึ่งวรรคก็ไปท่องศัพท์กันนะคะ ว่าในวรรคนี้นะคะ มีอักษรหรือมีคำศัพท์อะไรที่น่ารู้กันบ้างนะคะ งั้นไปกันเลยค่ะ หาจิเมมาโช
も、や、ゆ、よ、や、ゆ、よ、や、ゆ、よ。
ยะยะยะมะ แปลว่า ภูเขา ยะยะยะมะ แปลว่า ภูเขา ยุยุยุคุ แปลว่า ในที่สุด ยุยุยุคุ แปลว่า ในที่สุด โยโยโยคุ แปลว่า บ่อยๆ โยโยโยคุ แปลว่า บ่อยๆ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงในการทบทวนคำศัพท์กันนะคะ ที่ขึ้นต้นด้วยอักษรวรรคยะกันนะคะ ซึ่งในวรรคยะเรามีคำมีอักษรกันด้วย สาม ตัวนะคะ ก็คือยะ ยุ โยนะคะ ที่เราใช้กันนะคะ ซึ่งเรามาทบทวนและเพิ่มเติมคำศัพท์ใหม่ๆกันนะคะ สำหรับคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยอักษรวรรคยะนะคะ กับคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยอักษรひらがなตัวยะนั่นเองนะคะ กับคำแรกคำว่ายะคัง ยะคังนะคะ ยะคังแปลว่ากาต้มน้ำนะคะ ซึ่งเป็นกาต้มน้ำที่ต้องเป็นกาต้มน้ำที่ต้มกับแก๊สด้วยนะคะ และจะมีอีกหนึ่งคำนะคะที่ขวัญเองนะคะ รู้สึกสงสัยนะคะว่าแล้วถ้าเกิดว่าเป็นกาต้มน้ำไฟฟ้าล่ะคะ ที่มันใช้ไฟฟ้าเสียบนะคะ มันเรียกว่าอะไรนะคะ ซึ่งคำนี้มันเรียกว่าเคโตรุเคโตรุนะคะ เคโตรุคือเป็นกาต้มน้ำนะคะ หรือหม้อต้มน้ำที่มีไฟฟ้าเสียบนั่นเองนะคะ และคำต่อไปนะคะ คำว่ายาคิมัต ยาคิมัตนะคะ ยาคิมัตแปลว่าย่างนะคะ ย่างปิ้งเผานะคะ ถ้าเราจะบอกว่ามันคือเนื้อย่างนะคะ เราก็จะบอกว่ายากินิกุ ยากินิกุนะคะ ยากินิกุก็คือเนื้อย่างนะคะ ซึ่งยากิก็มาจากคำว่ายากิมะนะคะ ที่แปลว่าปิ้งหรือย่างหรือเผานั่นเองนะคะ ส่วนนิกุนะคะ มาจากคำว่าเนื้อนะคะ กลายเป็นยากินิกุก็คือเนื้อย่างนั่นเองนะคะ และคำต่อไปนะคะ คำว่ายาคิว ยาคิวนะคะ ยาคิวก็คือเบสบอลนะคะ ซึ่งเป็นกีฬายอดฮิตกีฬาหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ และคำต่อไปนะคะ คำว่ายาคุโซคุ ยาคุโซคุนะคะ แปลว่าสัญญานะคะ สัญญานะคะ สัญญาว่าจะอยู่ด้วยกันจนจบไลฟ์นี้และจบคลิปนี้กันนะคะ และคำต่อไปนะคะ คือคำว่ายาคุนิคิมัต ยาคุนิทาจิมัต ยาคุนิทาจิมัตนะคะ ยาคุนิทาจิมัตนะคะ แปลว่าเป็นประโยชน์นะคะ เป็นประโยชน์ มีประโยชน์นั่นเองนะคะ ซึ่งคำว่าทาจิมัตคำนี้มาจากคำว่ายืนนะคะ ต่อไปนะคะเราก็มาถึงคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยอักษรひらがなตัวยุกันนะคะ ซึ่งเราก็มีคำศัพท์ใหม่ๆมาให้เรียนรู้กันนะคะ กับคำแรกคำว่ายุยุนะคะ หรือแปลว่าน้ำร้อนหรือน้ำอุ่นนั่นเองนะคะ และคำต่อไปนะคะคำว่ายูกะตะยูกะตะนะคะยูกะตะมาแปลว่าเย็นค่ำโพเพนะคะ แบบนี้เลยนะคะ อากาศแบบกำลังโรแมนติกเลยนะคะ และคำต่อไปนะคะคำว่ายูโชชิมะยูโชชิมะนะคะ แปลว่าชนะเลิศนะคะ ก็คือลำดับที่หนึ่งนั่นเองนะคะ ก็แปลว่าชนะเลิศนะคะยูโชชิมะคำต่อไปนะคะคำว่ายูบิงเกียวกุยูบิงเกียวกุนะคะยูบิงเกียวกุก็คือไปรษณีย์หรือ post office นั่นเองนะคะ คำต่อไปนะคะคำว่ายูเบะยูเบะนะคะยูเบะแปลว่าเมื่อคืนนี้นะคะ เมื่อคืนนี้แปลว่ายูเบะ คำต่อไปนะคะคำว่ายูเมนะคะ ซึ่งยูเมยูเมนะคะเป็นคำคุณศัพท์นะนะคะ อันนี้นะคะสังเกตดีๆนะคะ มันคือคำคุณศัพท์นะนะคะ แต่มีหน้าตาคล้ายกับคำคุณศัพท์อีนะคะ ซึ่งแปลว่ามีชื่อเสียงนะคะ และคำต่อไปนะคะคำว่ายุกินะคะยุกิแปลว่าหิมะนะคะ ซึ่งอยากเห็นมากๆเลยนะคะโอ้ต้อง ขอเก็บ make money กันต่อนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้เราจะไปสัมผัสหิมะของจริงกันนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งความฝันและความเป้าหมายของขวัญเองนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะไปสัมผัสหิมะนะคะ ก็ลอง make money เก็บตังค์กันนะคะ แล้วความฝันนั้นจะเป็นจริงได้ด้วยตัวเราเองนะคะ ก็ ไปกันต่อกับคำต่อไปกันดีกว่านะคะ กับคำว่า โยยโยอินะคะ ซึ่งเรามาถึงกับหมวดที่สามกันแล้วนะคะ คำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยอักษรひらがなตัวโยนั่นเองนะคะ โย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 นะคะอ้าวไม่ใช่นะคะ โยนะคะโย คำแรกนะคะคำว่าโยยโยยนะคะ แปลว่าดีนะคะโยยแปลว่าดีนะคะ และคำต่อไปนะคะคำว่าโยยมัสโยยมัสนะคะ หรือ โยนะคะโยอุโยอุนะคะ ก็คือยอแปลว่าเมานั่นเองนะคะ และคำต่อไปคือคำว่าโยคะโยคะนะคะ แปลว่าวันที่แปดนะคะ วันที่แปดนะคะ โยคะโยคะนะคะ แปลว่าวันที่แปด และอีกหนึ่งคำนะคะคำว่าโยจิโยจินะคะ แปลว่าธุระนั่นเองนะคะ ก็จบกันไปนะคะกับคำศัพท์เพิ่มเติมนะคะสำหรับ ที่เป็นคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยอักษรひらがなวรรคโย ยะ ยุโยนั่นนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันกับคำศัพท์และการฝึกออกเสียงอักษรひらがなในวรรคละกันนะคะ แล้วพบกันค่ะ ยา ก็จบกันไปนะคะกับอักษรひらがなวรรคยะและวรรคละนะคะ ซึ่งเราก็ฝึกฝนและจดจดจำนะคะ กันเพิ่มเติมเพิ่มขึ้นนะคะ เพื่อที่จะสามารถนำมาเขียนและอ่านอักษรひらがなและอักษรคำศัพท์ในภาษาญี่ปุ่นได้นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเราจะเป็นในส่วนของเสียงคุณ